แล้วจะสะท้อนไปสู่ตำแหน่งของ ระบบรอบเดือนด้วย
ครับ
นะครับ
อุ๊ย
ฮะ
เนี่ยตอนนี้เนี่ยแล้วดูคืออย่างนี้ถ้าเห็นได้ชัดต้องนั่งแล้วก็ เห็นเท้าจะได้วินิจฉัยได้ดีกว่านี้อีกนะครับ
เดี๋ยวนะหนูให้หนูไปนั่งนะ
อ่ะเดี๋ยวนี้
ลองนั่งดูนะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตสรุปของพี่ใหม่ก่อนพี่ใหม่มีอะไรนะฮะ
ครับผม เนี่
เมื่อย
เป็นไปหมดเลยปวดเมื่อยคอบ่าไหล
ยปวดเมื่อยคอบ่าไหล่แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดให้ดีต้องดู
ครับ
ที่เท้าชัด
ครับ
อาจารย์ขอประทานโทษนะคะ
ๆครับผมครับ
ขอประทานโทษค่ะ
อืมครับ เริ่มจากที่บอกว่าที่อาจารย์บอกว่ามีปัญหาเรื่อง
ครับผม
ดื้อรั้น
ของเนี่ย
ต้องถามเจ้าตัวก่อนว่าใช่ไหมคือเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง
<laughs> ครับ
ก็ประมาณนั้นค่ะอาจารย์
นะครับ
อ่า
ครับผม
ก็
นะครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเราก็จะพยายามคิดว่าเราไม่ได้เป็นอะไรจนเกินสุดโต่งแต่ก็
แต่คือยังไม่ค่อย
ต้องถาม
ครับ
ไม่เยอะ
คนอื่นอะไรคะเนี่ยอาจารย์
ครีม
หมอครีม
ครับผม
คือทำให้มันลื่นเฉยๆใช่ไหมฮะ
อย่างที่บอกใช่ในการนวด
อ่า
เราไม่ใช้ครีมแพงคุณไม่ต้องใช้
ครับ
แค่ใช้เพื่อให้มันลื่น
ลื่นค่ะ
อืม
ให้จุดลื่น
ค่ะ
นะครับ
นี่
อ่า
อย่างเช่นเนี่ยดู
เป็นการวินิจฉัยโรคนะคะดูท่านั่งของดิฉันสบายมากขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผมดูจากเท้าเนี่ยดูนะครับ
ครับ
มันจะมีปัญหาปวดบริเวณคือศีรษะหรือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบการหายใจ
เพราะอะไรครับ
เพราะตรงนี้มีรอยด้านสองข้าง
แม้แต่อย่างที่พี่หมายบอกว่าอย่างเช่นเราใส่รองเท้าอะฮะเราใส่รองเท้าแล้วมันก็ไปแบบไปถูอะไรเงี้ย
หรือเปล่า
ดูนะครับใส่รองเท้าเนี่ยคุณ
เออ
ไม่เหมือนกัน
หมายใส่อย่างนี้
อ
บีบอย่างนี้
ครับ
ืมค่ะ
ทำให้กระดูกตรงนี้ปูดออกมาตรงนี้เป็นตำแหน่งของคอและต้นคอเมื่อใส่บีบอย่างนี้เนี่ยจะทำให้มีการปวดเมื่อยต้นคอปวดไหล่
อืม ครับ หมายถึงว่าเส้นมันไปถึง
อ๋อ
ใช่
ตายตาย
นะครับแล้วสุภาพบุรุษที่ใส่รองเท้าบีบปลายนิ้ว
ครับ
และบีบตำแหน่งนี้ก็จะมีปัญหาสังเกตดูว่าเวลาใส่รองเท้าบีบปุ๊บระบบการหายใจจะ
อ่า
ติดขัดไม่โล่งแต่ทำไมเวลากลับไปบ้านปุ๊บถอดรองเท้าออก
อื ม
เหมือนกับยกภูเขาออกจากอก
อืม อืม
นะแล้วมีปัญหาคือปวด ไหล่
ครับ
เนี่ยเพราะเราใส่รองเท้าบีบหรือสุภาพสตรีนะที่ใส่บีบอย่างนี้
ครับ ฮะ
ยังดูอย่างที่ผมดูเนี่ยเป็นรอยด้าน
ค่ะ ไม่มีคำถามค่ะว่าถ้าอย่างนั้น
ครับผม ครับผม
ไม่ไปบีบจุดอื่นไม่ใช่จุดนี้จะได้โล่งจะได้ไม่ปวดคอ
ถ้าอย่างนี้วิธีแก้ในสุภาพสตรีที่ใส่รองเท้าบีบ
วิธีแก้
ครับ
แล้วแนวคือเป็นกระดูกปูดออกมาอย่างนี้กลับไปบ้านหาอะไรทรงกลมหลอดได้หรืออะไรก็ได้
ค่ะ
ถางไว้อย่างนี้ครึ่งชั่วโมง
ทำอะไรครับ
เพื่อให้นิ้วเนี่ยกลับ
ห่าง
อืม
ออกมาเหมือนเดิม
จากกัน อ๋
อ๋อให้มันแยก
นะครับ
อ ต้องไปหาอะไรไหลไว้งี้อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ครับผมฮะ
เอ้ยผมเห็นมีที่ผู้หญิงเขาใช้ทาเล็บอ่ะ
ทาเล็บมันเล็กไปไง
อ๋อ
อาจจะเล็กอาจจะใช้หลอดได้
อืมอื
<laughs> หลอนได้เลยทีเดียว
มผมอยากเห็น
ที่เห็นไหมที่เขาไปไว้แล้วมัน
ค่ะ
โอ้โห
เป็น
อ่
นั่นนะฮะ
เออ
า
เสียหรือไม่งั้นก็กระดาษม้วนแข็งๆมา
ครับ
อ่าฮะ
ไว้ นะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วคนที่บีบอย่างนี้ต้องย้อนกลับอีกทีหนึ่งบางทีจะทำให้ขากรรไกรอย่างคุณไหมเนี่ย
ครับ นั่น
ขากรรไกรเบี้ยวนิดๆลองถ้านี่กลับไปบ้านดูแล้วก็ไปดูนะครับ
ไม่น่าเชื่ออ่ะดูเอางี้ ครับ
ไม่นึกว่าเบี้ยวหลังจากดัดฟันซะอีก
รูปตอนที่ยังวัยรุ่น
อืมอืม
ไม่ใช่อันนี้เบี้ยวมาก่อนหน้านี่ไปดัดฟันมาใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เลยเบี้ยวน้อยลงใช่ไหมแต่ก่อนนี้น่าจะเบี้ยวมากกว่านี้
อาจารย์
แต่ก่อนขึ้นหน้าใหม่ไม่ได้ไม่รู้ใหม่ไม่ทราบว่าเบี้ยวไหมอาจจะเบี้ยวจริง
ลบ
อ่าฮะ
แล้วว่าใหม่มีเขี้ยวนะคะเหมือนอาจารย์อย่างเงี้ยค่ะหยึกหยึกหยึกอย่างนี้เลยอ่ะมันก็คงจะเบี้ยวแหละค่ะ
ใช่ฮะ ฮะ นั่นน่ะเพราะเบี้ยวเนี่ยคือรับรองเลยว่าเกิดจะแล้วจะเบี้ยวข้างคือจะเป็นข้างขวาเยอะ
อืม
เพราะไปใส่ตำแหน่งนี้มันไปรัดตำแหน่งของขากรรไกร
ครับ
อ๋อ
แต่ก่อนนี้ใส่ถ้าเกิดรัดอย่างนี้จะทำให้ปวดเมื่อยขากรรไกรเยอะ นะครับ
อยากให้อาจารย์ลองนวดเลยดีกว่าเนาะพี่หมายจะได้รู้สึกเลย
อาจารย์แก้ให้หนูเลยค่ะ
อย่างเนี้ยนะครับที่ดูว่ามี
<laughs> นี่คือประโยชน์
อ่า
รอยด้าน
ครับ
อากาศตอนนี้เปลี่ยนแปลงด้วยวันหนึ่งมี3ฤดู
ครับ ใช่
ค่ะ
นะครับเราก็จะมานวดเพื่อบรรเทาอาการ คัดจมูก
อืมโอ
เนี่ย
แหมคัดขึ้นมาเชียร์
้ยเขาจมูกโอ้ดีจังเลยนะฮะฮะ
นะฮะ เนี่ย ตำแหน่งด้านข้างนิ้วโป้ง
คุณผู้ชมดู
ครับ
นะครับดูนะครับตำแหน่งนี้วิธีนวดอาจนี้อาจจะ
นะคะ
ข้างนิ้วโป้งข้างนอกนะฮะด้านนอก
ใช่เราก็ใช้นิ้วกด เนี่ยครับแค่นี้เอง คนที่มีปัญหาคัดจมูกมีน้ำมูก
ครับ ครับ
ไหล
ครับ
นะครับนวดเนี่ย
คุณผู้ชมอาจจะไม่ชัดเจนนะคะเดี๋ยว
ตำแหน่งนี้นะครับบริเวณนี้
ตำแหน่งนี้ค่ะใช้
ครับ
นะครับวิธีใช้นิ้วโป้งเนี่ยวางไว้
นิ้ว
นวดนานแค่ไหนฮะอาจารย์นะ
ก็นวด อย่างเงี้ยนวดลงนับหนึ่งก็สัก 20 ครั้งหรือ30
ครับ
ครั้ง
อ๋อขึ้นลงลงใช่ไหมฮะ
ครับผม
ไม่ได้ลงอย่างเดียวนะฮะ
ฮะขึ้นขึ้นลงลงนะครับแล้วถ้าเกิดนวดไปแล้วเนี่ยจะสังเกตดูนวดลงมาตรงนี้จะเจอเหมือนแง่ง
ครับ
อะไรกึกกึก
กระดูกอยู่
ครับ
ใช่ค่ะอะไรคะอาจารย์
ใช่ป่ะฮะเนี่ย เราก็เน้นบริเวณนี้
ครับ
ตำแหน่งนี้ถ้านวดแล้วเจอเนี่ยแปลว่าเจ้าของเท้าคนนั้นอาการเหมือนกับระบบจมูกเนี่ยมีปัญหาอยู่
ครับ
สังเกตดูตอนนี้เริ่มหายใจคล่องขึ้น
อืม
น้ำมูกเริ่มไหลลงคอด้วย
อ๋อเหรอจริงไหมพี่ใหม่
ก็ไม่รู้อยู่ดีก็น้ำมูกมาเหมือนกัน
เนี่ยฮะ
เออ
นะ
เพราะคือเหมือนกับมีน้ำมูกอยู่นะครับ
โอ้โห ครับ
ถ้ากินยา จะไปทำให้น้ำมูกแห้ง
ครับ
บางทีอาจเป็นไซนัส
แต่ถ้านวดเนี่ยให้น้ำมูก
แต่ถ้านวดนี่มันจะ
ไล่
ไล่น้ำมูกลงมาแล้วก็มันจะแห้งโดยธรรมชาติ
ไล่น้ำมูกอ๋อ
กลืนลงไปเลยนะคะ
20 ครั้ง
ใช่กลืนไปไม่มีเป็นไร
ผมไม่แบ่งกันเลยอ่ะ ใจร้ายจริง
นะครับนวดอย่างเงี้ยนวดขึ้นนวดลง20 ครั้งตอนนี้สังเกตดูจมูกข้างขวาจะเบาสบายขึ้น
ค่ะ
ๆอืม20ครั้งนี่แล้ว20ครั้งนี่นับเป็นหนึ่งหรือเปล่าฮะ
ไม่ลงมาก็1 ครั้ง
คือ20ครั้งที่อาจารย์บอกเนี่ย
ใช่
แล้วก็พอ
พอ
เท่านั้นเองเอาก็แป๊บเดียวเลยฮะ
ใช่ แป๊บเดียวเองครับ
ครับ
บางทีนวดเนี่ยอาการอย่างนี้ไม่ถึง2 นาที
อาจารย์นี่ขอนิดนึงข้างซ้ายไปเกี่ยวกับ
ครับผม ข้างซ้ายเป็นข้างขวาเพราะอะไรเพราะอวัยวะบนศีรษะเนี่ยจุดสะท้อนจะไขว้กัน
จมูกรูไหนเออ ครับ ครับ
นะครับแต่ตั้งแต่ลำไหล่ลงมา
ครับ
อวัยวะซ้ายก็คือเท้าซ้ายอวัยวะขวาก็คือเท้าขวา
ครับ ดี
ตอนนี้มาดูเรามานวดเท้าขวามั่ง
ถ้ากลับไปใหม่เอาครีมนวดให้รอยด้านหายไอ้พวกนี้จะหายด้วยไหมคะ
นะครับ คือ ถ้านวดต้องบอกนิดนึงว่ารอยด้านมันจะค่อยๆหาย
ไปเอง
แต่จะดูอาการถ้าอาการเราดีขึ้นเนี่ยรอยด้านมันจะค่อยลดลงไปเอง
อ๋อ
นะครับ
อืม
เหรอคะ
บางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมด้านแต่ไม่ได้ไปทำอะไรเลยแต่ทำไมด้านเราต้องดูด้วยเพราะถ้าเท้าด้านณจุดใดณตำแหน่งใด
อืม อ่า
ผมขอยืนยันเลยว่าอวัยวะท่านณตำแหน่งนั้นเริ่มบกพร่อง หรือมีปัญหา
อืม
คุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่ลองเอาเท้าขึ้นมาสังเกตเลยค่ะมีรอยด้านณจุดไหนนะคะเดี๋ยวเราเปิดสายค่ะให้คุณผู้ชมโทรเข้ามาถามอาจารย์นะคะจดเบอร์โทรศัพท์ของเราไว้เลยค่ะ
อืม ครับ
02 403 3456 นะคะเดี๋ยวเผื่อจะเป็นการบอกเราได้ว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับอวัยวะส่วนไหนแค่นี้แค่รอยด้านนะคะ
พี่ใหม่ พี่ใหม่เป็นไงบ้าง ถามจริง
ไม่ <laughs> อยากจะบอกเลยว่าสบายสบายอ่ะคืออุ๊ยบางอันมันก็เจ็บนะ
ๆบอก เออ นี่ดิ
ก็ อุ๊ยอาจารย์มัน
มันเป็นไงฮะ มันมีอะไรไหมไหลๆลงมาไหม
ไม่เกี่ยวใช่ไหมมันมีอะไรเหมือนกระตุกตุกไม่เกี่ยว
ตรงไหนฮะ
อันนี้อุปทานของดิฉันแล้วมั้งเนี่ยอะไรเหมือนตากระตุก
เหรอฮะ
ตุกไหม
ไม่ฮะ
อ๋อเปล่าเปล่าหายไปแล้ว
แต่โอเคใช่ไหมฮะรู้สึกโล่งนะฮะ
ก็
แต่มีน้ำมูกขึ้นมาเลยอาจารย์ดูเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่คือในการนวดถ้าสมมุติเรามีน้ำมูกนะครับ
อืม นะ อย่าเอา
นวดแล้วมันจะไหลลงคอมาเลยมันจะเป็นตัวขับน้ำมูกเพราะ
ใช่ อันนี้พูดจริงอ่ะอยู่ดีๆเหมือนตัวเองมีเสลดซะงั้น
ใช่เพราะอย่างนี้เพราะอะไรครับเพราะคือของผมเนี่ยนวดตัวเองมาเลยรู้กลไกว่าเมื่อเรามีอาการอย่างเงี้ยนวดแล้วผู้ถูกนวดจะมียังไงเพราะฉะนั้นคือจะเหมือนกัน
อืม ครับ ครับ อืม โอ้โห ไม่น่าเชื่อ
นะครับเพราะฉะนั้นศาสตร์นี้ทุกคนสามารถนวดตัวเองได้
ครับ ครับ
ทั่วตัวเองก็คือทำอย่างนี้เหมือนกัน
นะครับ ใช่ก็เนี่ยหรือไม่งั้นเรานั่งธรรมดาเพราะ
เจอขึ้นเลย
ครับ
ฉะนั้นอย่ามีเล็บแล้วก็อาจจะกดอย่างนี้ก็ได้แค่นี้ก็ได้แต่ลงน้ำหนักมากขึ้น
อ่า อืม ครับ
นะครับอาจจะเนี่ยอย่างนี้ก็ได้เนี่ยหรือคุณหมายก็นั่งไขว่
เอา ครับ เอางี้ดีกว่า
ลื่น
ห้าง
ช่วงหน้าที่เราเกริ่นกันไว้ว่า นวดเนี่ยทำให้เลิกบุหรี่ได้ ติดตามกัน
มันมีอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเอางี้
ครับ
ก่อนอื่นนะอยากให้คุณผู้ชมไปดูนะคะว่าเรามีน้องทีมงานคนหนึ่งนะคะซึ่งเขาสูบบุหรี่จัดแล้วก็ใจเนี่ยอยากจะเลิก
อ่า เดี๋ยวเราไปช่วงหน้า เราเบรกกันก่อนเลยเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมา
อ๋อเหรอคะอะไรคะนึกว่าจะให้ไปดู VTR ก่อนยังเอางั้นไม่เป็นไรสักครู่ค่ะช่วงหลังขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
สักครู่ ครับ